สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ โดยคำพยากรณ์จะอยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วไปค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็มีไพ่อยู่สามกองค่ะ กองที่หนึ่งนี้เป็นไพ่ยิปซีนะคะ ใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคค่ะ ส่วนกองที่สองนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีเหมือนกันค่ะ ใช้พยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงินความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพค่ะ กองที่สามนี้เป็นไพ่ออราเคิลใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกไปก่อนนะคะ ชาววันอังคารมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ปักแรกของเดือนมกราคม ซึ่งเป็นปีใหม่นะคะ ปีหน้าที่จะถึงนี้ ดวงชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ราชินีไม้เท้าค่ะ พลังงานใบที่สอง หนึ่งไม้เท้าค่ะ พลังงานใบที่สาม ราชินีพระจันทร์ค่ะ พลังงานใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สี่ ห้าไม้เท้าค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ พลังงานนะคะใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ที่เปิดขึ้นนะคะ ตัวตนของท่านนะคะ ท่านมีตำแหน่งงานที่ดี ตำแหน่งงานที่มั่นคงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคต ถ้าราชินีไม้เท้าขึ้นมาอยู่ตรงตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ และถ้าหากว่าท่านเป็นนักธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ธุรกิจของท่านกำลังไปได้ดี ไปได้สวยนะคะ ส่วนท่านไหนที่คิดอยากจะเริ่มต้นงาน ขยายงาน ขยายธุรกิจนะคะ หางานเสริม หาอาชีพเสริม ท่านลงมือทำได้เลยค่ะ และอาชีพเสริมที่ท่านจะทำนี้ อาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารอย่าได้ลังเลใจนะคะ ในการที่จะขยายธุรกิจ หรือว่าในการที่จะทำอาชีพเสริม ในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเพราะว่าหนึ่งไม้เท้านี่ไม้เท้านะคะ มีกิ่งใบแตกก้านสาขา แสดงว่าการเจริญเติบโตนะคะการก้าวหน้าความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตหน้าที่การงานของท่านค่ะรวมทั้งน้องๆนะคะถ้าช่วงนี้เรียนหนังสือนะคะโอกาสที่จะได้เกรด A เกรด B เกรด C เกรด สาม มีเยอะนะคะเนี่ยเป็นความเจริญรุ่งเรืองและถ้าไปสอบเรียนต่อสอบทำงานก็จะได้คณะที่ต้องการได้มหาวิทยาลัยที่ต้องการค่ะ ใบต่อมาราชินีพระจันทร์นะคะราชินีพระจันทร์นี้เหมาะกับครูบาอาจารย์นะคะนักวิชาการนักการบัญชีค่ะถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นักการบัญชี ถือว่าช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าท่านทำผลงานทางด้านวิชาการผลงานของท่านก็จะประกาศผลตอนนี้แหละนะคะว่าท่านผ่านแล้วท่านได้ตำแหน่งใหม่แล้วนะคะตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะ ใบสุดท้ายเป็นห้าไม้เท้าห้าไม้เท้านี้เป็นไพ่เตือนให้ระมัดระวังการทะเลาะการขัดแย้งกันนะคะห้าไม้เท้านะคะจะเป็นการทะเลาะในลักษณะกลุ่มใหญ่ขัดแย้งกันในกลุ่มใหญ่นะคะเป็นหน่วยงานนะคะเป็นโรงงานหรือว่าคนจำนวนมากที่จะทะเลาะกันมีเรื่องขัดแย้งกันค่ะ อาจารย์จะเพิ่มนะปัญหานี้จะผ่านไปได้ไหม ขึ้นเด็กถือถ้วยค่ะเด็กถือถ้วยปัญหานี้จะผ่านไปได้แต่ว่านะคะก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าผ่านจากเรื่องที่รุนแรงที่ทะเลาะกันเป็นหมู่เป็นพวกเป็นเหล่าแล้วมาเริ่มต้นที่เด็กนะคะบางครั้งบางท่านนะคะถ้ามีปัญหามีการทะเลาะมีการขัดแย้งกัน ท่านอาจจะได้ลดขั้นลดตำแหน่งจากตำแหน่งที่ท่านอยู่มาเริ่มต้นใหม่เป็นตำแหน่งเล็กๆที่ท่านจะต้องไต่เต้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นชาววันอังคารถ้ามีปัญหาในหน่วยงานถ้ามีปัญหาในแผนกในสาขาก็ให้ใช้ความอดทนอย่านะคะอย่าไปทะเลาะกับเขานะคะให้ตั้งสติดีๆหากว่างานของท่านเกี่ยวข้องกับเอกสารก็ให้ดูแลเอกสารให้ดีด้วยโดยเฉพาะนักการบัญชีนะคะที่ทำงานธนาคารทำงานแบงค์นะคะดูแลบัญชีดีๆตัวเลขนะคะดูแลดีๆค่ะอาจจะเกิดปัญหาได้ ต่อไปมาดูทางด้านการเงินนะคะชาววันอังคารการเงินเป็นอย่างไรบ้างใบแรกค่ะสี่ดาบค่ะ ใบที่สองหกไม้เท้า พลังงานใบที่สามราชาเหรียญ พลังงานใบสุดท้ายสเตรนค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารการเงินท่านดีมากเลยนะคะ จากนิ่งจากไม่ขยับเขยื้อนนะคะจากรู้สึกว่าเหมือนกับจะไปไม่รอดนะคะอ่ามันนิ่งมันธุรกิจมันไม่เคลื่อนไม่ไหวเงินมันไม่ไปหน้ามาหลังต่อมานะคะมาถึงปักนี้การเงินของท่านจะดีขึ้นค่ะเงินมาจากไหนมาจากการทำงานนะคะหกไม้เท้าบางครั้งบางท่านอาจจะได้ตกเบิกนะคะจากการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เงินตกเบิกหรือไม่ก็นะคะ มีบางท่านนะคะได้จากการขยายธุรกิจนะคะเพราะว่าหกไม้เท้าคือความสำเร็จใช่ไหมคะท่านขยายธุรกิจท่านลงทุนไปแล้วแล้วท่านได้ในสิ่งที่ท่านหวัง ราชาเหรียญความร่ำรวยค่ะบอกเลยชาววันอังคารนี่รวยนะคะรวยมากเลยถ้าเป็นราชาเหรียญชาเหรียญนี่เป็นการเงินดีมั่นคงมั่งคั่งแล้วมา Strength Strength ก็เป็นบอกว่านะคะการเงินของท่านที่มั่นคงแบบนี้เป็นเพราะท่านเป็นคนละเอียดเป็นคนพิถีพิถันรู้จักใช้รู้จักเก็บนะคะก็คือเป็นคนใช้เงินเป็นนะคะ ท่านจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายท่านอาจจะมีความพิถีพิถันมากกว่าคนอื่นละเอียดยิบแต่ว่าจากการ ทำของท่านแบบนี้แหละนะคะทำให้ชีวิตของท่านมั่นคงทำให้ท่านกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดนะคะ พลังงานใบแรกค่ะขึ้นสี่เหรียญ พลังงานใบที่สองขึ้นเด็กถือดาบ ใบสุดท้ายขึ้น Justice ค่ะ คนโสดนะคะความรักของท่านสี่เหรียญนะคะยังเป็นการแอบการจ้องแอบแอบมองมองกันอยู่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะเด็กถือดาบก็ถ้าจะรักก็เป็นการเริ่มต้นแบบเด็กๆนั่นแหละไม่มีอะไรแน่นอนสุดท้าย Justice ให้ระมัดระวังคนที่มีคู่ด้วยนะคะ Justice เป็นไพ่ที่บอกว่าความถูกต้องศีลธรรมอันดีงามนะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะพลังงานใบแรกค่ะขึ้น The Fool ใบที่สองขึ้นอัศวินไม้เท้า ใบที่สามขึ้นหกดาบค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะใบแรก The Fool The Fool นี้นะคะเป็นความรักที่รักอิสระนะคะไม่อยากผูกพันไม่อยากผูกมัดนะคะบางครั้งบางท่านก็เออการคบกันแบบนี้ดีแล้วล่ะนะคะไม่ต้องมีอะไรมาผูกพันกันไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องมายึดติดกันนะคะขอความเป็นอิสระนะคะในบางคู่บางท่านนะคะ ใบต่อมาเป็นอัศวินไม้เท้าอัศวินไม้เท้านี้ท่านยังรักในการทำงานนะคะท่านยังอยากมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงาน ความรักจึงเป็นเหมือนกับว่าส่วนประกอบย่อยๆ ที่ไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตของท่านนะคะใบสุดท้ายหกดาบค่ะนะคะหกดาบหกดาบบอกว่าชาววัน อังคารนะคะถ้าหากว่าท่านมีปัญหาทางด้านความรักไม่เข้าใจกันนะคะทำแต่งานหรือว่ายังอยากเที่ยวอยากเล่นอยากสนุกอยู่นะคะยังไม่อยากผูกพันไม่อยากผูกมัดนะต่อไปท่านจะกลายเป็นว่าหันหน้ามาคุยกันมาปรึกษากันนะคะจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นความรักความผูกพันจะมีมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะใบแรกขึ้นเดวิลค่ะ ใบที่สองขึ้น The Emperor ใบสุดท้ายขึ้นแปดไม้เท้าค่ะ ท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ รวมทั้งท่านที่แต่งงานแล้วนะคะ Devil นี้เป็นความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นทางด้านกิเลสตัณหานะคะ ก็คืออย่าหึงอย่าหวงกันนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าบางครั้งท่านอาจจะหึงจะหวงกันมากเกินไป ไปนั่นก็ไม่ได้ ไปนี่ก็ไม่ได้ คุยกับใครก็ไม่ได้นะคะ โทรศัพท์ก็ต้องเช็คนะคะ ต้องไปดูว่าคุยกับใคร ไลน์หาใคร เฟซบุ๊ก มีใครเข้ามาทักมาคุยบ้างอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ตัวเองถูกบังคับ ถูกกดดันมากเกินไปนะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ถ้าท่านต้องการให้ความรักของท่านมีความสุขท่านจะต้องเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ ตัดความหึงความหวง ตัดความไม่เข้าใจกันออกค่ะ และที่สำคัญถ้าหากว่าท่านเคยเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เดวิลเนี่ย ท่านเคยเป็นคนเจ้าชู้ ท่านจะต้องตัดตรงนั้นออกด้วยนะคะ อย่าคิดว่าความเจ้าชู้ของท่านนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าท่านคือคนเก่ง ท่านคือคนที่มีความสามารถนะคะ ท่านสามารถจีบผู้หญิงได้หลายคนหรือแม้แต่บางครั้งท่านหญิงก็คิดว่าตัวเองสามารถมีแฟนได้หลายคน จีบผู้ชายได้หลายคนเนี่ย มันเป็นเหมือนกับความภาคภูมิใจของท่านนะคะ ถ้าท่านคิดแบบนี้นะคะ ท่านต้องเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่าใบสุดท้ายเป็นแปดไม้เท้าบอกว่าคนที่ท่านคบอยู่ตอนนี้คบกันมานานแล้วเนี่ยนะคะ นี่แหละคือคู่ชีวิตของท่านนะคะ ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็ให้ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อย่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ใช้อำนาจมากเกินไป อย่าให้ใครคนหนึ่งนะคะ คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกันและกันนะคะ ให้เดินไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนอย่างตอนที่แต่งงานใหม่ๆใช่ไหมคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ พรว่าถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรใช่ไหมคะ ให้เดินไปพร้อมๆกัน ผัวหาบเมียคอนนะคะ นั่นแหละคือความสำเร็จของชีวิตครอบครัวค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารมีโชคมีลาภบ้างไหม หกเหรียญค่ะ หกเหรียญท่านมีโชคมีลาภนะคะ มีคนมาให้โชคให้ลาภให้สิ่งดีๆในชีวิตของท่านค่ะ ต่อไปเดทนะคะ เดทนี้คนที่จากท่านไปอาจจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ The Empress ค่ะ The Empress นี้คือความสุขมากๆเลยนะคะ หรือว่าชาววันอังคารมีโชคมีลาภค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงได้นะคะ ต่อไปมาดูทางด้านสุขภาพค่ะ พลังงานใบแรกขึ้นห้าถ้วยค่ะห้าถ้วยนี้เป็นความเศร้าความเหงานะคะคิดมากค่ะต่อไปเก้าดาบเครียดค่ะ ใบสุดท้ายค่ะเป็น Lover นะคะ รู้สึกว่าชาววันอังคารนะคะท่านจะมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะเกี่ยวข้องกับความรักนะคะเหมือนกับชีวิตรักตอนนี้ความรักตอนนี้มีปัญหาทำให้ท่านมี เรื่องที่จะคิดมากนอนไม่หลับนะคะเหมือนกับว่าลืมไม่ได้คิดถึงอดีตที่ผ่านมาหรือว่าคิดถึงเรื่องที่เคยทะเลาะกันที่มันจบไปแล้วล่ะตอนนี้แต่ท่านก็ยังคิดวนไปวนมาหรือว่าไม่เชื่อใจกันก็วนไปวนมาอยู่แบบนั้นสับสนวุ่นวายไม่ไว้วางใจกัน ชาววันอังคารให้ระวังทางด้านความคิดค่ะเป็นสุขภาพทางด้านจิตใจนะคะท่านคิดมากท่านเครียดนะคะไม่ว่าจะเป็นเครียดเรื่องงานนะคะเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักนะคะซึ่งถ้าเป็นการงานการเงินของท่านดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในหน่วยงานเนี่ยก็จะทำให้ท่านเครียดได้เหมือนกันการเงินในช่วงแรกๆมันนิ่งท่านก็จะเครียดและที่หนักที่สุดก็คือ lovers นะคะก็คือคู่รักค่ะเครียดในเรื่องของความรักนะคะก็พยายามทำใจนะคะอะไรพอปล่อยก็ปล่อยอะไรพอวางก็วางค่ะ ท่านผู้ชมท่านฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารนะคะในด้านการเงินการงานความรักลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองนี้ออกไปก่อนค่ะ ต่อไปมาดูกันในเรื่องเลขนำโชคนะคะไพ่ยิปซีนะคะจะ มีเลขนำโชคดีๆตัวไหนให้กับท่านบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ The Tower นะคะเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกนะคะเลขนำโชคสำหรับท่านนะคะใบแรกเลขหนึ่งเลขหกค่ะ ใบต่อมาค่ะเป็น Knight of Pentacles เป็นเลขศูนย์นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านนะใบสุดท้ายห้าเหรียญค่ะเป็นเลขห้าค่ะเลขนำโชคหรือว่าเลขดีๆสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะมีเลขหนึ่งเลขหก เลขศูนย์แล้วก็เลขห้าค่ะเป็นเลขดีๆสำหรับท่านนะคะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำค่ะไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันอังคารว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ออราเคิลนะคะ แนะนำชาววันอังคารดังต่อไปนี้ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะคือ Service ค่ะ Service นี่คือการบริการนะคะ เหมือนไพ่จะแนะนำว่าถ้าท่านจะทำอะไรนะคะ ให้ท่านทำด้วยใจบริการด้วยใจ อย่าได้หวังสิ่งตอบแทนนะคะ เมื่อท่านลงไปนะคะ เมื่อท่านทำลงไปแล้วนะคะ ท่านจะได้รับผลดีเองนะคะถ้าเราทำอะไรแล้วเราหวังว่าเราจะต้องได้นั่นได้นี่เราก็จะทุกข์ใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะ ผลดีจะเกิดขึ้น ผลบุญจะเกิดขึ้น เกิดแบบที่เราไม่คาดคิดด้วยนะคะ โดยเฉพาะการดูแลผู้มีพระคุณ การดูแลบุพการีนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์นะคะ ถ้าเรามีโอกาสมีเวลาที่จะพอที่จะดูแลหรือว่าให้บริการให้ความช่วยเหลือได้ เราจะต้องรีบทำค่ะ ไพ่แนะนำแบบนี้นะคะ ใบต่อมาค่ะเป็น enlightenment นะคะ enlightenment ถ้าแปลตามตัวคือการตรัสรู้นะคะ ก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราประสบปัญหาเรารู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าเมื่อก่อนนะคะ ธุรกิจเราไม่ดีเรารู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหาตรงไหน หรือถ้าหากว่าลูกน้องบริวารของเรามีปัญหาเราก็รู้แล้วว่าเราจะแก้อย่างไรนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ดีๆนะคะ ไพ่ที่บอกว่าท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ท่านเรียนรู้จากประสบการณ์ เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ แล้วท่านเอาสิ่งนั้นมาเป็นเหมือนครู มาเป็นเหมือนสิ่งที่จะช่วยทำให้ท่านก้าวผ่านปัญหา ทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ใบสุดท้าย acceptance นะคะ เป็นการยอมรับค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่จะแนะนำว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ท่านจะต้องยอมรับให้ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาก็ยอมรับก่อนว่านี่คือปัญหา แล้วค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้นะคะ ให้มีสตินะคะ และที่สำคัญที่สุดยอมรับในตัวของท่านเองค่ะ ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำผิด ถ้าปัญหามันเกิดเพราะตัวเรา เราก็ต้องแก้ที่ตัวเราให้พิจารณาที่ตัวเองนะคะ ยอมรับว่าเราเป็นแบบไหน เราใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ ใช้ชีวิตเสี่ยงเกินไปไหม ใช้ชีวิตแบบอ่าหรูหราเกินไปไหม หรือว่าใช้ชีวิตแบบ สนุกไปวันๆอย่างนี้นะคะ เราต้องยอมรับแล้วก็นำมาแก้ไขตัวเอง แล้วความสำเร็จความสมบูรณ์ในชีวิตจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ที่ดีมากก็คือ enlightenment นะคะ สิ่งที่บรรเจิดแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จากเทพเทวากำลังจะอำนวยอวยพรให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต ให้ท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าหากว่าท่านใดสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทักเฟซทักไลน์อาจารย์มาได้ค่ะ ก่อนจะจากกันอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ